สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เปิ้ลจะมาบอกพิกัดในการซื้ออุปกรณ์ในการทำเครื่องดื่มกันนะคะ วันนี้เปิ้ลจะมาแนะนำอันแรกเลยคือ หนึ่ง แก้วตวงค่ะ อันนี้เป็นแก้วตวงขนาด สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เห็นไหมคะ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แก้วหนามากนะคะ แก้วหนามาก แล้วก็โดนน้ำร้อนไม่เป็นอะไรเลย เปิ้ลเคยใช้แก้วแบบพลาสติกเหมือนกันนะคะ ดูนะคะ ความความต่าง ถ้าเราใช้ไปนานๆ ความต่างนะคะ แก้วพลาสติกเนี่ย ถ้าโดนน้ำร้อนเขาจะเริ่มหมองนะคะ จะเริ่มหมองแล้วก็แลดูไม่สวยเอาซะเลย เห็นไหมคะ แต่แก้วที่เปิ้ลซื้อ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นี้หรือว่า สิบสอง ออนซ์นะคะ เขาจะมีปริมาตรบอกหมดเลย ด้าน มิล นะคะ ด้านออนนะคะ ทุกอย่างบอกหมดเลยค่ะ ดีมากๆ แล้วก็โดนน้ำร้อนเขาก็ไม่โดนไม่หมองไม่อะไรเลย ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้พิกัดซื้อของเปิ้ลเปิ้ลซื้อขนาด สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เนี้ยรู้ไหมคะราคาเท่าไหร่ แค่ ห้าสิบห้าบาทเองค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะให้พิกัดในคำอธิบายนะคะ อันนี้จะเป็นเปิ้ลใส่เป็นเลขศูนย์หนึ่งแล้วกันเนาะ ถ้าพี่อยากซื้อพี่ก็ไปคลิกซื้อกันได้นะคะ แก้วตวงค่ะ อันแรกนะคะ หนามากใช้ได้ทนทานนานปีมากๆเลยล่ะค่ะ นะ ต่อไปอันที่สองนะคะ แก้วตวงเหมือนกันค่ะ แต่เป็นแก้วตวงเล็ก อันนี้ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ น่ารักตะมุตะมิมีด้ามจับ อันนี้เป็นแบบมีด้ามจับนะคะ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะ ตัวนี้เพิ่งซื้อมาอยู่ที่ เอ่อ สามสิบบาทเอง ต้องจดไว้ก่อนจำราคาไม่ค่อยได้นะคะ อันนี้เปิ้ลซื้อมาที่ สามสิบบาท น่ารัก เวลาเราทำเครื่องดื่มนะคะ ที่แบบไม่เยอะมาก ใช้แก้วตวงตัวนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ สามสิบบาท พี่กัดซื้อ เปิ้ลใส่เป็นเลขศูนย์สองแล้วกันเนาะ ถ้าพี่อยากได้นะคะ พี่ก็ไปกดซื้อได้นะคะ ส่วนตัวที่สาม แก้วตวงเหมือนกันค่ะ อันนี้ขนาดไม่เกิน ห้าสิบมิลลิลิตร ที่ใช้กันตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ มีด้าน มิล มีด้านช้อนโต๊ะ มีด้านออนให้นะคะ ทุกอย่างเลยอันนี้นะคะ เป็นใช้ส่วนมากจะใช้กันแบบนี้ค่ะ มันมันชัดเจนดีเนาะ อันนี้ก็ซื้อ สิบห้าบาท เป็นเปิ้ลจะใส่เป็นเลขศูนย์สามนะคะ ถ้าเป็นแก้วตวงเล็กนะคะ ขนาดนี้ โอเคไหมคะ ถ้าใครอยากซื้อก็ไปกดซื้อได้เลยนะคะ อันนี้ สิบห้าบาทเนาะ ต่อไป อันที่สี่นะคะ ที่เปิ้ลอยากจะแนะนำนะคะ คือขาดไม่ได้เลย ช้อนตวง ของเปิ้ลเป็นช้อนตวงแบบแบบสแตนเลส มีสี่ขนาดนะคะ เนี่ยค่ะ เปิ้ลใช้ประจำเลยค่ะ อันนี้ใช้นานมากน่าจะสองสามปีได้แล้วไหม เนี่ยค่ะ เป็นสี่ขนาดนะคะ จะมีแบบช้อนโต๊ะ แบบช้อนชา ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็หนึ่งส่วนสี่ของช้อนชานะคะ มีสี่ขนาดเลย เอ่อ ตัวนี้จะอยู่เปิ้ลซื้ออยู่ที่ สี่สิบเก้าบาท สี่สิบเก้าบาทเองนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจเปิ้ลจะใส่รหัสเป็น ศูนย์สี่ นะคะ ศูนย์สี่ แล้วก็กดลิงก์ไปซื้อได้เลยนะคะ เปิ้ลแนะนำตัวนี้ด้วยค่ะ ถามกันมาเยอะเลย ถ้วยปั๊มนมนะคะ แบบนี้ อันนี้ปั๊มนมขนาด สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ สี่ร้อย มิลลิลิตร เปิ้ลซื้อ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะคะ เปิ้ลจะใส่รหัสเป็น ศูนย์ห้า ถ้าเราใส่นมเข้าไปนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะปั๊มนมให้ดูโอเคไหม มาเปิ้ลปั๊มให้ดูเลยนะคะ วิธีการปั๊มง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเราอันนี้ขนาดสีส่วนมากเปิ้ลปั๊มนมเปิ้ลก็จะใส่ประมาณเกือบครึ่งค่ะ เดี๋ยวปั๊มนมให้ดูเนาะ มีนมสดนะคะ แป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเทนมลงไปเลยนะคะ เราก็แค่เอาฝาเนี้ยปิดลงไปนะคะ จับไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ปั๊มเร็วๆแบบนี้เลยค่ะ พอรู้สึกว่าน้องเขาแน่นๆแล้ว แสดงว่าฟองเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะให้ดูฟองน้องนะคะว่าเนี่ยถ้าเขาล้นขึ้นมานิดนึงแบบนี้แสดงว่าฟองเต็มแล้ว เดี๋ยวเปิ้ลจะให้พี่ๆดูนะคะว่าฟองเต็มขนาดไหนมาดูกันค่ะ นี่นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต้องค่อยๆดึงน้องขึ้นมานะคะ ถ้าดึงเร็วดูฟองเขาก่อน ล้นหลามมากเลยค่ะคุณค่ะ นี่คือใส่ไปไม่เยอะนะคะ แต่ได้ฟองเกือบเต็มแก้ว ถ้าเราจะท็อปนมสดของเรานะคะ ลงไปในเครื่องดื่ม เช่นพวกนมชมพู คาปูชิโน่ ชาเขียวนมพวกนี้ค่ะ ฟองล้นๆเลยล่ะค่ะ เห็นไหมคะ ได้เยอะมาก เห็นไหมคะ ฟองเยอะมากๆเลย ใช้ได้ผลดีมาก เปิ้ลใช้มานานแล้วค่ะ อันนี้ แล้วก็ทนทานด้วยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเปิ้ลใส่ ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะคะ เปิ้ลซื้อมาหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเองนะ หนึ่งร้อยสิบห้าบาท ถ้าใครสนใจก็ไปกดเปิ้ลใส่เป็นรหัส ศูนย์ห้า แล้วกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วอีกตัวหนึ่งนะคะ เครื่องตีฟองนมเหมือนกันค่ะ เป็นแบบใส่ถ่านนะคะ อันนี้เปิ้ลซื้อมา ยี่สิบเก้า บาทค่ะ ถ้าเรากดเขาก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนกับว่าเราใส่นมลงไปในแก้วตวงของเรานะคะ แล้วเราก็จุ่มลงไปในนม แล้วเราก็ปั่นแค่นี้นะคะ ใส่ถ่านสองก้อนค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เป็นถ่าน สาม เอ เล็กๆนะคะ สามก้อน ทำง่ายค่ะ แต่พูดถึงว่าตีฟองนมก็จะใช้เวลานานกว่าถ้วยปั๊มที่เปิ้ลทำให้ดูเมื่อกี้นะคะ แต่มันก็ ยี่สิบเก้า บาท เอามากันเหนียวไว้ก่อนก็ได้ ถ้าใครอยากจะได้ เปิ้ลจะใส่เป็นเลข ศูนย์หก ไว้ข้างหน้านะคะ พี่ก็กดพิกัดซื้อตามนั้นได้เลยค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปดูได้ที่คำอธิบายนะคะ พิกัดการซื้อเปิ้ลให้ไว้แล้วนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย